ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแม่ผึ้งค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระดูกหมูทอดกระเทียมแบบง่ายที่สุดกันนะคะ รับรองว่าหอมอร่อยถูกใจทุกๆคนเลย สูตรนี้แม่ผึ้งใช้กระดูกหมูนะคะ ห้าร้อยกรัม แล้วก็เราจะใช้เป็นซอสอเนกประสงค์จากครัวแม่ผึ้งค่ะ เป็นซอสโฮมเมดค่ะ ขวดเดียวจบเรื่องความอร่อยนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นผัดแกงทอด ใส่ลงไปค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ซอสหอมๆเลยค่ะทุกคน ซอสนี้นะคะสามารถทำผัดกะเพรา ผัดผัก ข้าวผัดนะคะ หมักหมูเนื้อไก่ทอด รับรองเลยค่ะว่าหอมกลมกล่อมโดยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ใส่กระเทียมสับลงไป หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ เติมพริกไทยป่นเล็กน้อย นี่ก็เพิ่มกลิ่นนะคะ ความหอม ปรุงแค่นี้เลยค่ะ ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนะคะ ไม่ต้องใส่ซอสใดๆปรุงเพิ่มเลย นี่คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน และแม่ผึ้งก็จับกระดูกหมูใส่ลงไปในถ้วยฟอยล์แบบนี้ใช้สะดวกง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวใส่ลิงก์แนะนำไว้ให้นะ โอ้โห มันหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ แม่ผึ้งจะทอดไม่ใส่น้ำมันนะ โดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนี่แหละค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถนำไปทอดได้เลย เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะ นี่สีสวยแล้วก็นุ่มชุ่มฉ่ำมาก เดี๋ยวเรากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ จะได้สีสวยแล้วก็กรอบเกรียมแบบเท่าเสมอกันนะ กลิ่นนี่คือหอมฟุ้งยั่วยวนมากเลยค่ะ อ่า สีสวยมากๆ อยากกินละ แต่ว่าเดี๋ยวต้องอบอีกรอบนึงนะคะ อบรอบที่สองกันเลย มาค่ะ มาดูกระดูกหมูทอดของเรา โอ้โห กลิ่นหอมฟุ้งสีสวยมากๆ เดี๋ยวจับไปวางก่อนนะคะ อ่า ใครชอบแบบนี้ก็ทำตามได้เลยนะ ถ้าชอบเมนูง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้งนะคะ อย่าลืมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วพบกับเมนูอร่อยๆด้วยกันทุกๆวันเลยค่ะ